ข่าวแฟรนไชส์วันนี้นะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์อ่วม พิษโควิดระลอก สาม ทำรายได้หดหายอย่างมหาศาล สมาคมแฟรนไชส์และไลเซนส์ FLA เปิดเผยถึงการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ส่งผลกระทบต่อธุรกิจแฟรนไชส์อย่างหนัก ทั้งในเรื่องของการปิดสาขาปิดกิจการ คาดการณ์ว่าจะสูญเสียเม็ดเงินในระบบแฟรนไชส์ประมาณ สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท โดยธุรกิจแฟรนไชส์ขนาด segment ใหญ่ๆที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของภาครัฐ ส่งผลให้หลาย ๆ ธุรกิจต้องปิดกิจการชั่วคราวหรือย่นระยะเวลาในการเปิดให้บริการสั้นลง อาทิ กลุ่มธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหาร เครื่องดื่ม บริการการศึกษา สปา คาร์แคร์ โรงแรม ศูนย์การค้า โรงภาพยนตร์ โดยสมาคมแฟรนไชส์และไลเซนส์คาดว่าประมาณช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจไทยมีสัญญาณจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น หากรัฐบาลเร่งฉีดวัคซีนให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะจะทำให้ประชาชนกล้าออกมาจับจ่ายใช้สอย ปัจจุบันนี้ FLA หรือสมาคมแฟรนไชส์และไลเซนส์มีสมาชิกแฟรนไชส์ สี่ร้อย แบรนด์ มีร้านค้ากว่า ห้าหมื่น สาขา จากร้านสาขาทั่วประเทศ หนึ่งแสน แห่ง โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแฟรนไชส์กลุ่มอาหาร และที่เหลือเป็นธุรกิจอื่นๆครับ